สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้ล้อติดเปิดออนทัวร์ของเราครับจะเดินทางไปที่ดอยผาผึ้งครับตำบลแม่โป่ง ครับเราจะไปดูไอ้พระอาทิตย์ตกดินกันที่บนดอยผาผึ้งครับ ก่อนเดินทางเดี๋ยวว่าเราจะ ไปแวะที่เขื่อนแม่กวงครับ เพราะว่าที่นั่นน่ะมีหมาจรจัดเยอะ วันนี้เราก็จะเอาอาหารไปให้น้องหมาหมาครับน้องหมา กันก็ มีอาจารย์ใหญ่ครับ แล้วก็เนี่ยครับมีซี่โครงไก่ ไปให้น้องหมาที่เขื่อนแม่กวงครับ อ่ะไปครับผมลุย
เอาละครับ เออเอาทอกไปเนี่ยแล้วเขาถอยหลังอ่ะ เอาละครับอาหารมาแล้วเร็วเร็วเร็วเด็กๆมา
หนึ่งถุงเหรอใหญ่เหรอ ที่ละถุงเหรอ
หนึ่งถุง ฮะ
ฮะ
อันมีกี่ถุง
มาหากันมา ครับนี้
ไม่เอาเหล้าเหรอ
ซี่โครงไก่ครับผม มาละมามาละ ซื้อจากการแม่คือมา การแม่คือ
กระมังนี่พ่องกระมังนี่พ่อง
น้องหมามาครับ
เอาละครับมากินแล้วครับ โอ้ต้อมไปของเขาอะ ลงได้วะน่ะ
อันนี้เขาซื้อมันกัวนะ
กัว มันให้โดนเขายับ
น้องหมากลัวเราครับตัวนี้ครับ
ครับอันนี้ถาดใหญ่นะครับ โอ้โหครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ โอ้ตัวนี้สีน้ำตาลนั่นเหมาะเว้ย มาโอ้ไฮยีน่าก็มาแล้วเว้ย
นะครับ
นี่ครับมาแล้วครับโอ้โครงไก่ทอดครับ
ซี่โครงไก่ซับครับ ครับ
เทหมดเลยมันจะเปื้อนมือเทหมดเลย
อะไร
นะครับ
ครับน้องหมาที่เขื่อนแม่กวงเยอะนะครับใครมีจิตศรัทธา ว่ามาให้อาหารหมาครับได้บุญครับผม
ครับ
หมาจรจัดเยอะครับ
หมาหมาจรจัดหมาโดนทิ้งนะครับ
ครับครับ
โอ้ต้องมาเบียร์มันไปละ คุณเอามา เขาจะมันอย่าง เขามาใหม่อ่ะ เข้าเป็นถาดบอกมันได้กิน
พวกที่กลัวก็ไม่ค่อยจะมานะครับ ใครว่างๆ ก็มาทำบุญทำทานได้นะครับน้องหมาจรจัดเยอะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าน้องหมาจะกลัวนะครับผม แต่พวกผมต้องถอยออกมาก่อนนะครับ
ว่าเขาไปเที่ยวเขาช่วยเห็นเขาไปยังกินมันตันอ่ะเอาเห็นนึงอ่ะ
แม่กินเลยเนาะ
ห้าสิบ
ว่าค่ะ ร้อยบ้านจะยังพุดตื่นกะ
ฮะ นี่ ว่าไป
ข้าวนึ่งผมไปสี่สิบบาทอ่ะ
ขนาดหน้าว่าจะถูกก็จะแปลงแล้วนะว่ายังไม่ได้เลยนะ
เอาไว้เก็บไปแล้วเว้ยเจ้า
นี่ นี่เห็นอย่างไรเห็น
ใครล่ะ ใคร
นี่อันนี้เห็นอย่างไหม
แดงเฮ็ดขาวเฮ็ด
กะ
มาเสี่ยงป่องกันงั้น
มันขายอย่างไรครับ
ถ้วยซาวบาทต่อ
ถ้วยสามบาทนี่
ถ้าเอาห้าสิบในคือสามถ้วย
เอากิมเอากิมสักสองครับ น้ำพริกขาว่ามาแถมเลยครับยาย น้ำพริกขามีหรอ
ที่ขาเสี่ยงไปเหรอลูก
เออ ครับใครจะมาดอยผาผึ้งครับ ต้องปักหมุดที่ เทศบาลตำบลแม่โป่งนะครับถ้าเจอสนามฟุตบอลนะครับ ทางขึ้นทางขึ้นดอยผาผึ้งจะไปทางนี้นะครับ อย่าหลงกับ จี พี เอส นะครับผมมันจะพาเราไปไหนไม่รู้ครับ นะครับผมทางขึ้นดอยผาผึ้งครับ เทศบาลอยู่นี้ครับ นะครับไปเลยครับ โก้ ครับทางขึ้นไปทางนี้นะครับ ดอยผาผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ครับปากทางเข้าดอยผาผึ้งก็ จะเป็นแบบดินลูกรังนะครับผม นะฮะ ครับนี่ป้ายน่าจะทำไว้นานแล้วครับ ดอยผาผึ้งอีก หนึ่งจุดห้า กิโลครับผม ครับ ทางก็จะเป็นลูกรังนิดหน่อยครับรถเก๋งก็น่าจะมาได้อยู่ครับเพราะว่าเขาเกตละ ปรับถนนละปรับถนนใหม่ครับ นะครับ โอเคครับไปต่อครับ ตอนนี้ขึ้นเขาครับทางขึ้นเขา
มันแน่มันแน่มันจะลอยบ่ซ้อนคนซ้อนมันนั่งหลังปลายล้อแล้วเหรอ ซ้อนอยู่
ตัวใหญ่เดียวได้นะ
คนซ้อนอยู่ปลายล้ออันคิดดูเหรอ เขาก็ได้ขึ้น
ครับผม ในที่สุดเราก็มาถึงดอยผาผึ้งแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ
หกโมงสามสิบ
หกโมงสามสิบนาทีครับพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วครับ ครับผมตอนนี้ผมขึ้นมาทั้งทั้งดอยนะครับดอยผาผึ้งมีผมอยู่สามคน ก็จากปากทางขึ้นมาก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับทางก็จะเป็นแบบแนวลูกรังนิดหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าครับ ที่ได้เห็นเห็นวิวในตัวเมืองเชียงใหม่ครับเดี๋ยวว่า เราค่ำๆอย่างนี้เราเราจะดูทะเลดาวกัน ครับผม วิวครับหลักร้อยล้านครับผม รถเข้า พระอาทิตย์กำลังตกดินดินดินครับ ท้องฟ้าเป็นสีออกส้มส้ม
ส้มๆ โอ้ยงามได้ออก
มาโอ้โห
มันเป็นละละอองฝนนะ
บรรยากาศแต่แต่ครับแต่ปุ้นฝนตกครับผม ทางนู้นฝนตกนะฮะ ครับโอ้โห ผมจะแพนกล้องมาทางนี้ครับโอ้โห ปึ๊บ
ตัวตัวตัวเอาเด้อ
ป๊าบ
ความกะ <laughs>
หาคนที่เฮ้ว กิจกรรมเราเย็นนี้ครับ บนดอยผาผึ้งครับ นี่ครับเมนูของคนเหนือครับ กินส้มครับ ครับผมจิ้นส้มเลยเขาจะเอาตอกจิ้นส้มใส่นี่นะครับ
เขาเขาตึงตึงตองเดียว
โอ้โหเก็ตคำเดียว โอเคเขา แก๊สแก่แล้วนั่นแหละ
ว่าเขาตึงตองนั่นแหละ
เอาน้องที่ตองบ่
ไอ้ตึงตองแล้วตอกไข่ใส่ตองหั่น
เออเออเออ
อ่าครับผม
มันจะได้ไม่อีกนะ
เออมันตึงไหม
แก๊สขึ้นนะครับ เขาจะมกจิ้นส้มนะครับใส่ไข่ครับวันนี้ครับเมนูนี้
มันตึงไหมกระทะนี่ตึงไหม
ตอง
แป๊บนึงผมเอาตะเกียบกัน
ปิ้งขี้หาได้เลย
นะครับ ค่อยๆ เคาะจิ้นส้มลงนะครับ นี่ฮะ
แต่ใดก็ซื้อมาแต่ใดครับ
ซื้อมาห้าสิบบาทครับจิ้นส้มนะครับแวะแวะที่กาดแม่โป่งนี้ครับ แล้วก็ วิวด้านหลังเขาครับ
ครับ
หลักร้อยล้าน
เอาละโซซ่าโซซ่าละ
ครับ
ครับเริ่มได้
ก็ตองห้ามขว้างครับ
เริ่มได้ที่แล้วครับผม
ตองห้ามขว้างนี้ได้ใจอยู่ครับ เก็บไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวผมจะตอก ตอกไข่ใส่นะครับ เราจะใส่กันประมาณสามสี่ลูกครับ
สามสี่แกนอ่ะ
สามสี่หน่วยครับ ครับ
ใส่นี่ใส่นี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 ่
ล้อติดเปิดออนทัวร์นะ นี่ครับ นี่ครับ คนเมืองฮ้องว่าหมกกินส้ม
สามน้อยแล้วใบว่าให้ว่าใส่ไปสี่เป็นห้าเลยป่ะโอ้ไม่ได้ใส่พริกเจ้าอาร์ต
อ่าใส่ซีครับผม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ออยพริกครับ ใส่ซีเนาะ
อืม
นี่ครับ
นี่เลย
แต่มือผมยังไม่ได้ล้างนะครับ
กินส้มนี่สีมันกลิ่นมันทำแม่งทำแม่งนิดหน่อยวะ
ครับผม
มันมันส้มมันส้มมันส้ม
พริกแต้มนะครับ
แต่อยู่ในถุงนี้ครับ เปรี้ยวหน่อย
กินกินส้มเศร้าๆยังมันจะส้มหน่อย
คือเครื่องเคียงเขาขับเลยครับต้องเผ็ดๆหน่อย
ใส่เป็นเม็ดเลยอาร์ต
โอ้เดี๋ยวลุยเรือใบครับ นี่ครับ พี่แต่จากจากสวนเจ้าบ้านครับไปขอซื้อมานี่ครับ
ใส่ถุงมาเรียบร้อย
นี่ครับผม
เออโกนเลย
แล้วก็รวยรวยครับ
โกนเลยพอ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 
รวยมันจะจนนะครับรวยนะครับ
โกนเลย
เออ
โกนเลย
เราก็จะคลุกนิดหน่อยครับ
คนเลยคนเลย
เนี่ยเพราะว่ากระทะเขาเป็นเชฟรอนอยู่แล้วถึงมาไม่ นะครับเขาจะอ้อมเดี๋ยวเขาจะเขาจะเริ่มรีไฟแล้วครับจะอ้อมมันไว้ อ่าครับ เสียดายมันมีฝาตืดนะครับฝาปิด ไฟอ่อนๆนะครับอาจารย์เนาะ
ครับไฟอ่อนๆครับดูครับวิธีทำต้องไฟอ่อนๆนะครับ อ่าดับแล้วครับดับแล้วครับอ๋อยังไม่ดับเลยครับอ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อสุกกัน
รีวิว
รีวิวครับว่าตอนสุกมันจะอร่อยขนาดไหน โอเคติดตามชมครับ ครับ อาจารย์ด้วย เมนูจิ้นส้มมกเฮาเริ่มได้ที่แล้วครับ เนี่ยดูดูเสียงดูเสียงฟังเสียง โอ้โหครับ เนี่ยผมจะชิมเป็นตัวอย่างครับ มันจะลวกปากเขาน่ะ เนี่ย อยู่หลักร้านครับจานแพนกล้อง อืม รสชาติแบบธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับอร่อยมาก
จังฟังเพลงมูนี้มัน
นี่นายแบบครับ
ไอ้เหี้ยโอ้วิวงามวิวงาม
แต่ก่อนนะ ไปไหนสมัยอยู่เชียงใหม่นะ มานอนบ้านใหญ่อันพออัน ยูทูบ เนี่ยไปพออันเนี่ย ยูทูบไอ้ไอ้
สีโอ้กำลังงามเลยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลานปูนลานปูนนะ
หนึ่ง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 อืม
สวัสดีครับผม วันนี้ ล้อติดเปอะออนทัวร์ครับ เราจะไป นะดูพระอาทิตย์ตกดิน ที่ ดอยผาผึ้ง
มันไข้หัวอย่างนี่ว่าตาลอกแรกลอกแรก
ไข้หัวเลยนะใหญ่เยอะ
ตา